มันจะมีตัวแก่อยู่นี่นะ
เฮ้ยมันมีตัวเก๋ด้วยคุณหนุ่ม
เออมีตัวแก่ที่เต็มตัวก็มี
เขาเรียกว่าอะไรคะ แกะด้วงออกจาก ออกออกจากฝัก
เห็นไหมเห็นไหม
อยากแกะไหม
จับด้วยเอ๊ะ
นี่ไง
เอาจับไม้มอนเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันโฟกัสอ่า
นี่อีกอันหนึ่ง
จับไม้มอนจะจูเด้
อ่า
นี่กำลังจะเป็นแก่เต็มตัว
เออ มันกำลังยุ่นเลย
มันจะนอนตามันโตแล้วนะ
นี่ครับ
อันนี้มันแก่
ตามันหล่นตามันหล่น
แก่เต็มตัว ก็จะออกฝากออกมาเป็นแม่
ตามันหล่นเลย
บินต่อไป อืม
อืม
ตามันหล่น
น้ำว่านนี่ก็ได้
เออ
ตามันหล่นตามันหล่นตามันหล่น
นี่อีกตัวหนึ่ง
ตา ดูมันหล่นตาดูมันหล่น
แต่เป็นนี้เราไม่กินไม่ได้แล้วอืมต้องปล่อยให้มันไปเป็นตัวโตต่อไป
เสร็จแล้วนะ